ก่อนอื่นเลยนะครับขอเริ่มต้นที่ภาพรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะฮะก็โอ้โหเขียวฟินอย่างกระทุ่งลาเวนเดอร์เมื่อเอได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เค เอส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ Not ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Nairo ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สุย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ใครไม่มีสักสุยก็ ก็อย่าเพิ่งไปไล่อะไรนะครับนะตอนนี้ all time high อีกแล้วนะครับนะปีนี้ขึ้นมา สามร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับสุยนะครับนะก็ หวังว่านะเพื่อนๆ bull run รอบนี้จะมาจริงๆแล้วกันนะครับนะก็ยังไงหาจังหวะตอนย่อย่อเอาแล้วกันนะครับและหากใครที่ยังไม่ได้กดปุ่ม join support ช่องนี้นะครับสามารถกดปุ่มจอยแล้วก็เข้าไปที่แท็บ community ตรงนี้กันได้นะครับดูในเรื่องของกราฟต่างๆกันได้เลยนะครับนะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์ในการแจ้งเตือนกันให้นะครับแต่ก็จะมาไล่ตอนหลังๆไม่ทันแล้วนะเพื่อนๆมันไปกันน่าจะเยอะมากๆแล้วนะครับก็ยังไงลองเข้าไป support กันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ support กันด้วยนะชื่อของคุณก็จะมีตัวเลขอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับราคาบิตคอยน์ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่ากำลังจะ comeback มาแรงๆแล้วหรือเปล่านะครับนะบิตคอยน์เตรียมไป แปดหมื่น ได้เลยหรือเปล่าในช่วงสัปดาห์นี้วันนี้วันอาทิตย์นะเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเปิดตลาดก็คิดว่ามันน่าจะแรงๆในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับก็จะต้องรอดูแล้วกันว่าจะเป็น Monday Pump หรือไม่นะครับนะแต่ก็ถือว่าส่วนหนึ่งที่ราคาพัมขึ้นมาคงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของการที่โดนัลด์ทรัมป์จะมานั่นแหละนะครับนะคนก็เลยมองว่าน่าจะเกิดในเรื่องของการที่สหรัฐนะครับจะเอา Bitcoin นะครับนะเป็นในเรื่องของตัว strategic Bitcoin Reserve นะครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีโอกาสเหมือนกันที่จะส่งผลให้ดอลลาร์มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับนะรวมถึงสื่อจีนนะครับถ้าเราดูที่ทาง watcher dot guru นะครับก็เลยได้ว่ามีการพูดนะครับนะออกข่าวเลยนะเพื่อนๆว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับนะมีแผนที่จะทำให้สหรัฐเนี่ยนะฮะเป็นศูนย์กลางของโลกคริปโตรวมถึงเอา Bitcoin เป็น strategic Bitcoin Reserve นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่พอจีนออกมาบอกแบบนี้จีนจะต้องเอาด้วยหรือเปล่านะครับนะเพราะว่า โอเคแหละนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับนะว่าการเทรดนะครับนะที่ทางจีน หรือว่า top ๆของโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกันนะเพื่อนๆน่าเป็นพี่ตีทั้งนั้นเลยนะครับนะก็โอเคแหละสิงคโปร์บ้างอะไรบ้างเนาะแต่หมายถึงว่าจะเป็นโซนเอเชียซะเยอะนะครับนะก็เลยดูว่า บ้านเราโซนเอเชียเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบคริปโตซะเหลือเกินนะครับนะผมว่าชื่นชอบมากกว่าต่างประเทศหรือว่าชาวชาวยุโรปซะอีกนะครับก็ถ้าเป็นแบบนี้จีนจะกำลังจะพัมแล้วหรือไม่นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ถ้าเรา ได้ไปดูในคลิปวิดีโอนะครับที่ได้ที่ได้พูดถึงในเรื่องของการอัดฉีดของทางฝั่งจีนนะครับ หนึ่งจุดสี่ trillion นะครับเพื่อนๆหลังจากนี้จะมีการอัดฉีดมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับนะเพราะว่า ไม่แน่นะครับนะถ้าเราดูในเรื่องของกราฟตัว ซี เอส ไอ สามร้อย ที่ให้ดูกันไปใน คลิปที่แล้วเนี่ยนะครับนะเมื่อไหร่ก็ตามที่จีนพัมนะครับจีนพัมบิตคอยก็จะพัมบิตคอยก็จะพัมบิตคอยก็จะพัมเสมอๆนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจีนถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหาอำนาจของโลกแล้วก็เม็ดเงินเยอะมากๆอยู่แล้วรวมถึงตอนนี้ hash rate ของจีนก็ to the moon เพื่อนๆ เป็นที่สองของโลกนะครับตอนแรกเนี่ยปี bull run รอบที่แล้วที่มีการแบนเหมืองบิตคอยของจีนนะเนาะจน hash rate หายไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้แบนยังไงไม่รู้ comeback กลับมาแล้วนะครับไม่รู้เขาจะประกาศให้ ให้ขุดต่อได้เมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นมีอะไรประกาศนะแต่ก็ที่แน่ๆคนก็ขุดกันต่อแล้วนะครับในตอนนี้จนทำให้โอเคละตอนแรกเนี่ยจีนเป็นที่หนึ่งในการขุดบิตคอยน์ถ้าเราดูนะ Market Cap อ่าส่วนส่วนแชร์นะฮะจีนเป็นที่หนึ่งรองลงมาเป็นสหรัฐพอจีนจบปุ๊บ สหรัฐขึ้นมาตอนนี้สหรัฐเป็นที่หนึ่งจีนเป็นที่สองผมไม่รู้ว่าตอนที่จีนแบนตรงนี้เป็นความกดดันอะไรของบางประเทศหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่ได้ประโยชน์แน่ๆเลยคงจะหนีไปไม่พ้นสหรัฐนะครับพอจีนเสียตำแหน่งที่หนึ่งปุ๊บ กลายเป็นสหรัฐที่เป็นที่หนึ่งแทนนะครับและจีนก็เป็นที่สองนะฮะไม่รู้ว่าที่มันเกิดวิกฤตตรงนี้เป็นแผนการของใครหรือไม่นะฮะทีนี้จะมาดูรายย่อยต่างๆกันบ้างนะครับว่าตอนนี้เข้ามาในตลาดคริปโตกันยังนะครับก็เดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปแล้วกันตอนนี้ถือว่ายังไม่มาเท่าไหร่เพื่อนๆถ้าเราดูนะแต่ก็เริ่มมีความคุกรุ่นนะฮะตอนนี้เริ่มทะลุหนึ่งล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในแต่ละวันนะครับในเรื่องของการดู ช่อง YouTube ต่างๆที่ช่องต่างประเทศนะเพื่อนๆถ้าเราดูช่องตามนี้เลยนะครับนะก็ถือว่าตอนนี้ เบรกหนึ่งล้านไปแล้วนะครับเริ่มเป็นเทรนขาขึ้นเล็กๆขึ้นมาแล้วในตอนนี้แต่มันไม่ได้ชันอะไรเหมือนอย่างในช่วง bull run รอบที่แล้วนะครับถ้าเราดู bull run รอบที่แล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนะตอนที่มันแบบกำลังขึ้นอ่ะเพื่อนๆถ้าเราดูเนี่ย มัน break all time high เปี้ยงขึ้นมาแล้วก็พอไปเทรนขวาขึ้นอ่ะพอเป็นเทรนขาขึ้นปุ๊บ คือราคาบิตคอยน์ก็ขึ้นตามขึ้นหรือว่าพูดง่ายหรือว่าพอรายย่อยเข้ามาก็คือเป็นโครงการส่งน้องขึ้นดอยเพื่อนๆ เตรียมส่งคนขึ้นดอยนะครับสมมติผมไม่รู้ว่าดอยน่าจะสูงถึงแค่ไหนนะครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่เราจะต้องเจออยู่แล้วในอนาคตนะครับมันขึ้นได้มันก็ต้องลงได้นะครับนะช้างไม่รู้ขึ้นไปบนต้นไม้ได้ยังไงแต่ยังไงช้างก็จะต้องลงมาอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเอาคอยก็ระวังกันด้วยนะครับแต่ก็โอเคแหละ ใครที่เก็งกำไรก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะขึ้นไปจนถึงแค่ไหนนะครับก็ยังไงอัปเดตสถานการณ์ในช่องนี้กันเอาไว้แล้วกันนะครับกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้แล้วกันนะครับจะไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญในตลาดคริปโตนะครับแต่ก็ถือว่าตอนนี้เริ่มมาแล้วแล้วกันอันนี้ให้เปรียบเทียบกับในช่วงต่อปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มัน bull run ขึ้นมาจาก หนึ่งหมื่น ไป หกหมื่น นะนะก็การดูเนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆปะ ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะเออแต่ตอนนี้ยังนะครับตอนนี้เพิ่งเพิ่งประมาณเนี้ยตอนนี้เพิ่งแบบอารมณ์แบบกำลังจะจ่อออดาไมในช่วงเป็นปีๆนะครับแต่ยังไม่ได้พัมแบบขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าจะมาแรงขนาดไหนนะครับแต่ผมคิดว่ามันมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองนะครับรวมถึงถ้าเราดูนะครับช่องของคุณอเล็กนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นช่อง YouTube ชื่อดังแล้วกันนะครับที่พูดถึงเกี่ยวกับคริปโตค่อนข้างกาวมากๆเลยนะครับใครบอกคริปโต ดอกกาวโอ้โหเป็นตัวช่องนี้น่าจะกาวกว่าผมเยอะนะฮะก็ถือว่า เอ่อเขาบอกเองเลยนะครับนะว่าตอนนี้ดูมาว่าวิวใน YouTube ของเขาเนี่ย start skyrocket แล้วนะครับนะหรือว่าเริ่มที่จะมีคนเข้ามาดูเยอะกว่าปกติถ้าเราดูนะในช่วงสองวันสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยนะครับคนจะดูประมาณสักแสนกว่าถึง สองแสนราวๆนั้นน่ะ แต่พอสองคลิปหลังเนี่ยโอ้โหซัดไป สองแสน กว่า สองแสน กว่าชักเริ่มที่จะ สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ retail เริ่มกลับมาแล้วหรือเปล่านะครับคนที่ตกรถคนที่ไม่ได้สนใจ Bitcoin ตอนที่ราคาหมื่นกว่า สองหมื่น ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วนะครับค่อยๆทยอยทยอยกลับมานะครับนะก็จะได้ต้นทุนที่สูงหน่อยแหละแต่ก็ยินดีต้อนรับนะครับนะสำหรับคนที่เพิ่งมานะครับนะก็ยังไงหาจุดเข้าหาจุดออกกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่รู้จะเทรดยังไง Bitcoin นะฮะก็สามารถที่จะดูใน อีบุ๊กรวมสูตรเทรด Bitcoin ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะก็สามารถสั่งซื้อกันได้ดูได้ตลอดชีวิตนะครับรีบเข้าไปสั่งซื้อก่อนปรับราคานะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ Google Search Trend นะครับตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับ Retail เริ่มมีการค้นหาคำว่า Bitcoin เพิ่มมากขึ้นแล้วในณขณะนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้สูงอะไรแต่อย่างใดแค่ค่อยๆเพิ่มเฉยๆในณขณะนี้รวมถึงแอป Coinbase อันนี้น่าสนใจมากนะเมื่อไหร่ก็ตามที่แอป Coinbase ใน Apple Store เนี่ยเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ rank นะหมายถึงว่าเริ่มมียอดดาวน์โหลดที่เยอะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าคนสหรัฐเริ่มที่จะเข้ามาซื้อเอาคอยต่างๆหรือว่าซื้อ Bitcoin อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แอป Coinbase นั่นเองนะครับเพราะเราอย่าลืมนะฮะว่ายังไงแล้วผมว่าสหรัฐก็มีแนวโน้มที่จะ move ราคาได้เยอะอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ เม็ดเงินเนี่ยแล้วก็คนเนี่ยเขาเยอะเนาะที่ทางสหรัฐนะครับก็ตอนนี้แอป Coinbase ตอนแรกนะถ้าเราดูวันที่สี่ November เพื่อนๆสี่ November แอปอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบสี่หมายถึง ranking นะสี่ร้อยแปดสิบสี่ วันที่ห้า สี่ร้อยสิบสอง วันที่หก สามร้อยนะฮะ วันที่น่าจะเป็นวันที่แปดนะครับเมื่อวันศุกร์นะครับแอป rank อยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วนู่นมันจากสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยตอนนี้แอปมาที่หนึ่งร้อยแล้วผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นอาจจะสักห้าสิบ หกสิบแล้วนะครับนะเริ่ม comeback กลับมาแล้วในตอนตอนนี้นะครับนะ alt season กำลังจะมาแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะตอนนี้ alt season index อยู่ที่สามสิบเก้านะครับนะซึ่งถ้ามัน peak เนี่ยอยู่ที่แปดสิบกว่านะครับตอนนี้ก็ถือว่า Bitcoin season กำลังจะออกมาจากท่าเรือ Bitcoin season แล้วหรือเปล่าถ้าเราดูอันนี้ถ้าเรามองว่ามันเป็น dock เนาะเป็นท่าเรือนะฮะท่าเรือ Bitcoin season ตอนนี้เรือมาตรงนี้ปึ้ง ออกมาแล้วหรือเปล่านะครับตอนนี้ถ้าเราดูนะอยู่ที่สามสิบเก้าถ้า Bitcoin season เนี่ยคืออยู่ที่ยี่สิบห้า นะครับตอนนี้มาแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเราตีกราฟแบบคร่าวๆแล้วกันเบรกฮะอันนี้เป็นกราฟแบบไม่เป็นทางการนะเพื่อนนะเบรกขึ้นมาถ้าเราดูก่อนอันนี้มันก็เคยเบรกเปี้ยง pull back แล้วก็ไปนะครับ เบรกเปี้ยง ไปนะครับนะแต่มันก็มี fail เหมือนกันนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับเบรกเปี้ยงเบรกเปี้ยงนะครับนะรอบนี้เบรกเปี้ยงแล้วหรือเปล่าจะมาแล้วหรือเปล่าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้ก็ altcoin season น่าจะยิ้มได้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูตอนนี้ก็เริ่มมีหลายๆเหรียญ ที่เริ่ม outperform Bitcoin ในช่วงเก้าสิบวันที่ผ่านมาปกตินี่คือ Bitcoin อยู่ประมาณตรงนี้เลยนะ ตอนนี้เอาคอยหลายๆตัวชักเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราดู total tree นะครับนะหรือว่าตัว market cap ที่เอา Bitcoin แล้วก็เอา Ethereum ออกไปใน time frame ระดับ week เลยนะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี cross ตัดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆตัดขึ้นมาเพิ่งเริ่มตัดเองนะครับซึ่งถ้าเราดูรอบที่แล้วที่มันขึ้นมาเนี่ย mini bull run เนี่ยขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบสองวันเนี่ยนะครับนะก็ ถ้าเราดู altcoin market cap นะเพื่อนๆขึ้นมาจากสามแสนล้านเหรียญนะครับสามแสนล้านเหรียญขึ้นมาเจ็ดแสนประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ altcoin นี่คือขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์มากนะอันนี้คือ mini bull run นะครับ ช่วงนี้เองนะครับคือร้อยแปดสิบอ่าร้อยแปดสิบกว่าวันนะครับ ก็ถือว่าถ้ารอบนี้มันขึ้นประมาณแบบนี้ก็เราเหลือเวลาอีกเยอะเพื่อนๆมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง ถ้าเราดูมันเพิ่งมีแท่งเขียวมาเองนะครับเพิ่งเบรกเอง เอาแบบนั้นแล้วกันนะครับใน time frame ระดับ week นะตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่ม cross เป็นครั้งที่น่าจะเดือนอ่าขอไปอาทิตย์ที่ สาม ประมาณอาทิตย์ที่สามเนาะสาม สี่ ประมาณนั้นนะครับถือว่าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับนะซึ่งถ้าเราดูในช่วง bull run ที่แล้วนะครับ ช่วง bull run รอบที่แล้วเนี่ยตอนที่เป็นหนึ่งนะผมขอ ใช้ log เอ็ม เอ ซี ดี นิดนึงเพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพกันได้อย่างง่ายๆนะฮะ โอเค ถ้าเราดูนะครับในช่วง bull run ที่แล้วเนี่ยก็เกิดแบบนี้นะฮะ cross ตัดขึ้นมาแบบนี้ cross ตัดขึ้นมาแบบนี้ เปี้ยงขึ้นมา พอ cross ตัดแบบนี้ก็เปี้ยง อันนี้อีกรอบหนึ่งอันนี้ขึ้นจาก ร้อย billion นะแสนล้านนะฮะ ขึ้นไปเป็น สี่ร้อย billion เพื่อนๆอ่าขอไป เจ็ดร้อย billion นะฮะชุดเนี้ยหนักมากนะฮะ ชุดเนี้ยหนักจริงๆนะครับขึ้นแรงมากๆช่วงช่วงนี้นะครับก็ถือว่า เอ็ม เอ ซี ดี cross เมื่อไหร่ระดับ week เนี่ยค่อนข้างพอมีความน่าเชื่อถือได้แล้วกัน เพราะว่ามันเป็น time frame ที่ใหญ่มากๆนะครับ week นะ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ cross ไปแล้วนะฮะ เตรียมตัวแล้วหรือยังสำหรับโครงการส่งน้องๆขึ้นดอยนะครับแล้วก็ถ้าเราวัดเป้านะครับสำหรับ Fibo นะครับนะก็ถ้าเรามองว่าจะไปถึงที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยก็จะอยู่ที่ Market Cap เราเราสักเกือบเกือบสอง trillion อะประมาณนั้นนะ หนึ่งจุดแปด trillion ราวๆนั้นหรือว่าจะ break high เดิมไปเลยนะครับนะอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง Michael Van der Pop นะครับก็น่าสนใจนะครับเพื่อนๆนะถ้ามัน break all time high ก็ถือว่าเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับนะก็ ในแต่ละรอบเนี่ยมันควรจะแรงกว่านั้นอยู่แล้วนะรอบแรก รอบ สอง ก็แรงกว่ารอบสามเนี่ยมันน่าจะแรงกว่านะเพื่อนๆถ้าเป็นไปได้นะถ้าแรงกว่าแบบนี้ก็สอง trillion น่าจะเป็นไปได้นะครับไม่น่าจะยากอะไรนะครับซึ่งถ้าสอง trillion จริงๆ ราคาในแต่ละเหรียญจะไปเท่าไหร่อันนี้คงจะตอบไม่ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็หากใครต้องการ support อย่าลืมกดปุ่มจอยในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ